สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมเองไฟเต็มอีกแล้วเกมมิ่งนะคะแล้ววันนี้เราก็อยู่กับไฟมาร์เกอร์กันอีกแล้ว นะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาตามหา marker สองอันที่เพิ่งเข้ามาใน map แต่ผมเก็บไปแล้วนะครับสองอันนี้ อันนึงจะอยู่ระดับ Insight นะครับผมนี่ตัวไหนนะตัวไหน นี่นี้นะครับ Flint Marker นี่อันนึงผมอ่านไม่ออก เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้เลยนะครับ at the top นะครับ มาเดี๋ยวผมจะ พาไปเลยนะครับ ก่อน ก่อน ให้เราวิ่งไปลงทะเลทรายนะครับ ผมได้ไปดูคลิปคนอื่นมาแล้วนะเมื่อกี้แล้วผมก็รีบมาอัดเลย เผื่อที่มันจะแก้นะครับ ให้เรามาดูตรงบันไดปุ๊บโอเค ตรงนี้นี่แหละ ปุ๊บ แป๊บนึงจุดวาร์ปตรงนี้นะครับ เก็บไปเลย ในอีกอันหนึ่งระดับ insight เลย ผมจะเริ่มหาให้ท่านผู้ชมเลยนะ ตรงนั้นนั้นให้เราวิ่งมา ตรง หิมะแล้วเราก็วิ่งอ้อมไป นะครับผมผม ตรงนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับเพราะว่า มันจะยากหน่อย มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้ แล้วเราก็เตรียมตั้งหลักลงนะครับโอเคได้ แล้วเราก็มาแบบนี้แล้วเราก็แบบนี้ โอเคแล้วเราก็ยืนตรงเช็คโอ้โอ้โอ้แป๊บหนึ่ง ผมผิดพลาดแป๊บหนึ่งนะครับ ผมลืมผมลืมเปิด shift lock ไม่ต้องเปิด shift lock นะครับ ถ้ายิ่งเปิด shift lock มันยิ่งหล่น ผมจำได้แล้ว ตอนนั้นผม แต่ ทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมถนัด เปิด shift lock จริงๆแต่อันนี้มันก็ เร็วๆอยู่นะ อันนี้นะครับแล้วเราก็แบบนี้อ่ะ ผมว่าน่าจะเปิด shift lock น่าจะ work กว่า แต่ตอนนั้นผมไม่เปิด shift lock ก็ได้นะ <laughs> ผมไม่เห็นคนปลากลัวเทพ <laughs> วันนี้ผมจะแถม marker ให้อีกหนึ่ง marker แล้วแล้วกันนะครับ แป๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิดปิดวิ่งเร็ว หนึ่งผมจะเอาอันไหนดี โอ้ ด้านไหนผมยังไม่ได้สอนหาครับท่านผู้ชม Glitch Marker ใช่ไหมครับ ผมยังไม่ได้เข้าไปเก็บใช่ไหม นะครับ Glitch Marker วันนี้ผมก็จะสอนหาเลยนะครับ แป๊บนึง ผมต้องตายเกิดใหม่แป๊บนึงนะครับ ครั้งนี้ผมน่าจะไม่พลาดละ <laughs> เอา เอายากเลย <laughs> เปิด shift lock ได้แล้วนะครับ ให้เราหันไปตรงนี้ก็ได้ วิ่งมาตรงนี้ไม่ต้องวิ่งไปตรง snow ก็ได้ ผมจะวิ่งมาทางนี้ ถ้าท่านผู้ชมอยากวิ่งไปตรง snow ก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่บังคับ เพื่อแบบนี้ มันก็แบบนี้ ทำไมมันรีบ วิ่งเร็วแปลกๆ โอ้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  ผมบอกว่าไม่พลาดใช่ไหม <laughs> แต่พลาดตรงนั้นไม่เป็นไรนะ สงสัยใช่ไหม เสียงนี้คือเสียงอะไรละมาครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคเกือบแล้ว ผมผมผมรีบละผมรีบละว้าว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  ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าวนะครับ ให้เราเหยียบตรงเชอรี่นั้นอย่างเดียวแล้วเราก็ลงมาเลย ได้ชูเชอรี่ marker เปล่า ใช่ เราจะแถม marker ก็คือ glitch marker ไม่รู้ผมมันจะเก็บได้ไหมนะครับ marker นี้ผมยาก ยากมาก จริงๆมันควรอยู่ระดับโคตรยากนะครับ เพราะว่าแต่มันไปอยู่ระดับนี้ แต่จริงๆมันยากมาก วิธีการเก็บ แต่ผมเคยสอนไปแล้วนะ แต่ผม ตอนนั้นผมยังไม่ได้อันนั้น ผมยังไม่ได้เก็บ สอนหาเฉยๆ ปุ๊บ ไม่รู้ ผมซูมจอไปแล้ว อยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้เรายืน หลังแท่นตรงนี้เลย แล้วก็ เยี่ยมลง ปึ๊บ อู้ <laughs> เอาเป็นว่าผมจะไม่หา marker นี้แล้วกันนะ <laughs> ดูยาก จุดจุด marker หาให้แล้วใช่ไหม ตอนนี้ผมก็มี marker ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแปดด้าม ผมหา เนี่ย ด้าม extreme ผมหาไม่ค่อยได้ เอ้าทำไม position marker มันมาอยู่ ระดับ extreme อ่ะ เราต้องใส่มันเลื่อนที่มา time marker แล้วกันนะครับ time marker ผมยังไม่ได้สอนหานะครับ แต่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเก็บกันหรือยังนะครับ part แรกผมสอนหาก็เยอะแล้ว แต่ตอนนี้ผมต้องหาอีก นี่มาตรงนี้ time marker ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ให้เรารอเวลา สักครึ่งชั่วโมงนะครับ แค่นี้แต่ผมจะไม่รอนะครับเพราะว่า นาน นี่โชว์หน้าโชว์ เดี๋ยวผมจะสอนหา atomic อีกครั้งนะครับเผื่อท่านผู้ชมจะสับสน ว่ามันหากันยังไง แต่ quest ผมอาจจะไม่เหมือนท่านผู้ชมแต่ถ้าบางแต่ถ้าบังเอิญมันเหมือนกันก็ ดีนะครับ ท่านผู้ชมก็น่าจะน่าจะรู้แหละ ง่ายๆเลยนะครับ โมเดลนะครับอยู่ตรงนี้ ผมมาเกิดตรงนี้อาจจะไม่เกิดเหมือนท่านผู้ชม คนอาจจะเหมือนกันแต่ ตรงนี้ไม่มี ตรงนั้นมีอะไรปะ ไม่มี คุณครูมีไหมไม่มี ต้องต้องเช็คที่เดิมด้วยนะ เผื่อเราไปเช็คทั้งหมู่บ้านและมันมาเกิดที่เดิม อยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดการ์ตูนให้ท่านผู้ชมดูด้วยไหม ไม่ดีกว่า เหรียญตาวิเศษ นอกจากเสียงดังหน่อยก็ขออภัยด้วย นะครับ ถ้าถ้าใครสุ่มไปตรงปลากัวนี่ ดวง ไม่ดีนะครับ ถ้าเราจะไปโอ้โหแล้วผมสุ่มไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับอย่าตาย ปึ๊บ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วเราอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเป็นว่าท่านผู้ชมไปเก็บกันเองแล้วกันนะผมหามาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมเจอกันพรุ่งนี้